ถ้าถามว่า ผมบวชครั้งนี้เพื่ออะไร ก็ถ้าโดยความเชื่อโดยตามศาสนาพุทธ การตอบแทนคุณบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณที่ดีที่สุด คือการได้บวชหรืออุปสมบทให้ ดังนั้น ผมคิดว่าการบวชครั้งนี้จุดประสงค์หลักคือตอบแทนพระคุณ ผู้มีพระคุณ ก็คือมี คุณพ่อปราโมทย์คุณแม่วีนา คุณป้าวิไล และคุณน้าน้องนุช ซึ่งคุณป้าวิไลและคุณน้านุช เปรียบเสมือนมารดา อีก บุคคลหนึ่งซึ่งมีพระคุณกับผม ซึ่งครั้งนี้ในการบวชครั้งนี้ ผมตั้งใจจะตอบแทนพระคุณ บิดามารดา และ คุณผู้มีพระคุณอีกสองท่านนี้ซึ่งเปรียบเสมือนมารดาอีกคนหนึ่ง ก็ท่านทั้งหลายที่ผู้มีพระคุณทั้งหลายก็ คอยอบรมเลี้ยงดูกับผมมาตั้งแต่เด็ก คอยอบรมสั่งสอน ให้ผมเป็นคนดี ซึ่งตอนนี้ผม อายุก็ยี่สิบสามปี ก็คิดว่า อยากจะตอบแทนพระคุณท่านโดยการ อุปสมบท แล้วก็คิดว่าเป็น วิธีที่ดีที่สุดณตอนนี้ครับ ก็ ขอขอบคุณ แขกที่มาได้ร่วมงาน ในครั้งนี้ ก็ณที่นี้ก็ อยากจะ ขอลาอุปสมบท กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาหรือใจ ทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ข้าพเจ้านายวรานันท์พิมเสน ขออโหสิกรรมในครั้งที่นี้ด้วยครับ